สวัสดีครับ คุณผู้ชมก็ได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT กันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากกันเพียบเลยครับ รวมถึงหนังสือใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่ด้วยครับ ไปเริ่มข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ กับการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา อย่างเฉลิมพระเกียรติสิริสัตถิพัฒน์บรมราชกุมารีเมื่อคืนนี้ครับ
อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่สนุกสนานถ่ายทอดถึงเรื่องราววิถีชีวิตและวิธีการทำอาหารไทยอีสานยอดนิยมอย่างเพลงส้มตำมาขับร้องเรียกเสียงปรบมือได้อย่างกึกก้องหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเลยนะคะสำหรับนักร้องหญิงเสียงคุณภาพปานธนพรแวกประยูรในการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติสิริสัตถิพัฒน์บรมราชกุมารีหรือครุศาสตร์คอนเสิร์ตครั้งที่ 34 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา วันที่ 2 เมษายนนี้พร้อมแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านโดยมีการแสดงดนตรีอย่างหลากหลายจากนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะครุศาสตร์สาขาดนตรีศึกษาทั้งการขับร้องเพลงไทยเดิม การขับร้องบรรเลงดนตรีไทยเทิดพระเกียรติอศิรวาทบรมราชกุมารี การแสดงดนตรีสากลหลายๆแบบไม่ว่าจะเป็นวงเพอร์คัชชันที่สนุกสนาน การบรรเลงเปียโน 8 มือโดยผู้เล่น 4 คนกับเปียโน 2 หลังในชุดสิริสัตถิพัฒน์เฉลิมรัตน์มงคลพร รวมถึงการบรรเลงแบบผสมผสานดนตรีไทยวงใหญ่กับวงดุริยางค์สากลในชุดพระบารมีปกเกล้าเหล่าข้าเทิดสอทอซึ่งครูมนตรีปราโมทศิลปินแห่งชาติสาขาดนตรีไทยประพันธ์ไว้เมื่อปีพ.ศ. 2534 ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 3 รอบ 36 พรรษาด้วยค่ะ
ต่อเนื่องเรื่องของเสียงเพลงเสียงดนตรีกันไปอีกหนึ่งงานเลยนะครับ กับคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกของนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มมาดอบอุ่นยังตู่ภพธรไลฟ์ครั้งแรกมีได้แค่ครั้งเดียว ที่จะมาเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆในปลายเดือนหน้าแล้วครับ
จัดมินิคอนเสิร์ตด้วยการนำเพลงดังของตัวเองอย่างที่เดิมในหัวใจเพื่อนกันทุกทีและอีกมากมาย ไปเอาใจแฟนเพลงแฟนคลับโดยเฉพาะสาวๆ ที่ตามไปให้กำลังใจจนแน่นลานอีเดนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ให้ได้กรี๊ดได้ร้องตามกันก่อนเลยนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มมาดอบอุ่นตู่ภพธรในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปีบนเส้นทางดนตรีที่มาพร้อมกับชื่อเก๋ๆตู่ภพธรไลฟ์ครั้งแรกมีได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งงานนี้หนุ่มตู่ภพธรก็เตรียมตัวขนเพลงฮิตเพลงสร้างชื่อของตัวเองตั้งแต่อัลบั้มแรกถึงอัลบั้มล่าสุดไปร้องให้แฟนๆได้สนุกสนานกันแบบเต็มที่พร้อมโปรดักชั่นแสงสีเสียงที่แฟนๆจะต้องประทับใจรวมถึงแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ที่จะไปร่วมมอบความสุขผ่านเสียงเพลงในครั้งนี้ด้วยก็เตรียมตัวไปฟินกับบทเพลงเพราะๆของเขากันได้นะคะในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมเดือนหน้าที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีหาซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เจ้าเดิมค่ะ
ตอนนี้ได้เวลาของนักอ่านกันแล้วนะครับ กับหนังสือใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจที่สาวนักอ่านของเรามีมาฝากกันเป็นประจำในทุกวันพุธแบบนี้ในช่วงหนังสือออกใหม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะทุกวันพุธแบบนี้ก็ต้องมาพบกับดิฉันสาวนักอ่านค่ะซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะดิฉันก็ยังคงมีหนังสือที่น่าอ่านน่าสนใจหลากหลายแนวเลยทีเดียวทั้งหนังสือให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะรวมถึงหนังสือการจัดดอกไม้สวยๆด้วยค่ะ เริ่มด้วยหนังสือเพื่อการกุศลดีๆที่จะนำรายได้ทั้งหมดมอบให้กับโครงการปลูกถ่ายตับจากพ่อแม่สู่ลูกมูลนิธิรามาธิบดีกันก่อนเลยนะคะอย่างการจัดดอกไม้สไตล์กำมลาสุโกศล Floral Standard Decorating with Flower ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆวันนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากับการรวบรวมการจัดดอกไม้หลากหลายรูปแบบทั้งแบบแจกันตั้งโต๊ะการจัดประดับตกแต่งเพื่อใช้ในงานเลี้ยงและอีกมากมายที่สามารถนำไปประยุกต์ดัดแปลงทำได้เองที่บ้านค่ะจากเรื่องความงามของการจัดดอกไม้เราก็มาต่อด้วยความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในใจใครหลายๆคนผ่านหนังสือเล่มนี้กันบ้างนะคะ 40 จุดหมายเที่ยวรอบหิมาลัยคู่มือการท่องเที่ยวที่ได้ทั้งความรู้ไปพร้อมๆกันดินแดนที่เปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังความเชื่อความศรัทธาและความหลากหลายของวัฒนธรรม 4 ประเทศทั้งอินเดียเนปาลภูฏานและปากีสถานที่เชื่อว่าหากได้ไปเยือนจะประทับใจไม่รู้ลืมค่ะ ส่วนเล่มเล็กๆขนาดกระทัดรัดที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือเมียนมาชุดภาษาอาเซียนหนังสือให้ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์น่ารู้ในชีวิตประจำวันที่เป็นประโยชน์มากๆกว่า 1,000 คำซึ่งแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆอย่างชัดเจนพร้อมกับคำอ่านรูปภาพประกอบและแผ่นซีดี MP3 เพื่อฝึกทักษะในการฟังพูดอ่านเขียนพร้อมสอดแทรกไปด้วยเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาด้วยค่ะก็เปลี่ยนมาเอาใจคนรักสุขภาพกันบ้างนะคะกับน้ำผักผลไม้ชะลอวัย 162 สูตรความอ่อนเยาว์ด้วยน้ำผักผลไม้ที่ดีต่อร่างกายสุขภาพผิวและระบบต่างๆที่สามารถทำรับประทานได้เองที่บ้านของคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับหนังสือออกใหม่ในสัปดาห์นี้มีเล่มไหนถูกใจเป็นพิเศษหรือเปล่าถูกใจเล่มไหนก็ไปหามาอ่านกันได้นะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ส่วนใครที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือมากนักนะครับเราก็มีงานกิจกรรมดีๆที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้มาให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนแทนเช่นเคยในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
นิทรรศการมรดกศิลป์คืนถิ่นมาตุภูมิที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร แฟชั่นโชว์ MTF Mass Metropolitan The Fashion Show ที่สยามสแควร์วัน เทศกาลแห่งความรัก Asiatique in Love ที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะ
ตอนนี้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT รวมถึงผมอิฐ พิชญ์ชาญในวันนี้ก็หมดลงอีกแล้วนะครับคงต้องลากันไปก่อนครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ